พอหกหัวเขาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแทงหัวรถกะเลยห่าง เบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกาตกหำหากหัวไหลมาหอดหำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้เย้เย้มีซุปเปอร์ไฮโดมาแล้วยูฮู ไอ้สัส นี่นี่นี่เรามาเล่นเกมกันนะโอเคป่ะยูฮู แหมแหมเล่นสนุกเลยนะจะบอกให้ ไม่น่าเลย โอเคนี่เรามาทำให้สู้เล่นได้เปล่าได้ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวซ่อมให้ นี่เราให้หลุดปูนเพิ่มพลังความเร็วให้ได้ก็ใจป่ะฮะสิบห้าแล้วเร็วสุดโอเค เดี๋ยวรอให้เสร็จ เสร็จแล้วนี่ทำให้สูงเสร็จเร็วมากขึ้นนะครังไปไป วะ เย้ฉันยกสูงแรงได้ ฉันไปยกคนอื่นก่อนนะเดี๋ยวก่อนสิ ไม่เป็นไรวะ อะไรนะ เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊เยกสูงขนาดนั้นเลยเหรอฮะสักไอ้สูงสูงในขนาดนั้นหรอวะฮะ เข้าใจป่ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนวางลงให้ทำให้เธอคอเลยคลังหรือเปล่าฮะวันนี้เอ้ยสัตว์เอ้ย มาถือให้เธอ เออให้เป็นวิ่งเร็วโอ้วิ่งเร็ว เน่เน่เน่ของข้ามา ซ่อมเอาเด็กเด็กเอ้ยเอ้ย ฟูวิ่งไงโอ้ยบ้าเหรออ่ะมา บินลมอะไรขนาดนั้นวะเอ้ยเย้ ทำได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะ ฉันคิดค้นมาเองเนี่ยไม่เห็นเหรอเนี่ย ชิบหายนี่ใครเป็นเธอฮะ นี่นี่นี่ยกหูไว้ เย้ยกไหวแล้วนี่นี่ให้ทำให้ความเร็วสูงสุดเลยไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวจัดการวิว ไอ้สัตว์ จัดการไม่ได้เลยเบอร์โตเอ้ย มาเดี๋ยวจัดการมาลุยโอเคเดี๋ยวจัดการอย่าอย่า มานี่แล้วไอ้สัตว์ประหลาดบ้าไอ้สัตว์เอ้ยมานี่โอ๊ยเฮ้ยไม่โก้ไม่โก้ก็ตายแล้ว เหลือจะติจะติเฮ้ยอย่า อย่าอืม มา ปีเตอร์ไอ้โมเลยไปเร็วได้ครับ พลังแข่งผิดถูกลง โถ่เอ้ย เฮ้ยทำไมเป็นอารมณ์ปกติวะ เฮ้ยเป็นปกติไม่มีลมเลย สุดยอดเลยอะถ้าไม่เคยเห็นอะไรเลยก็ได้ป่ะ ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไอ้ทำให้มาซ่อมใหม่อีกนะ เฮ้ยไม่น่าเลย